สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ตื่นมากับเกือเป็ดเกือไก่ ปล่อยงัวปล่อยควาย ตื่นเช้ามายายบุญก็ปล่อยงัวแต่เช้าพี่น้อง ไล่ลงท่งพุ้นละ ค่ำมามันก็มาเองมัน พอสายๆ ก็งัวก็เต็มท่ง ตอนแรกนะว่าสิพาพี่น้องไปเก็บบวบ แม่น้องเมยเก็บไปขายตั้งแต่เดิกพุ้น ตั้งแต่บ่ทันแจ้ง ไปขายตลาด จักได้หน่อยได้หลายส่ำใด ตอนนี้อยู่หน้าบ้านลุงเริน เห็นเพิ่นเก็บแตงไปขายแต่เช้าได้มื้อนี้ก็ดี แต่ว่าเก็บหลายซุมื้อ เบิ่งในพริกเพิ่นน่ะ แต่ว่าฝั่งนี้เริ่มอยากเบิดแล้ว เพิ่นหดน้ำเรียบร้อย สูตรใหม่เพิ่น นี่กำลังปลูก แต่ว่าอยู่สวนน่ะกำลังเป็นหมาก เก็บใส่กระสอบเลยเด้ แต่ว่าฝั่งนี้นะเริ่มเก็บแล้วเนาะ กำลังเริ่มเป็น อันนี้เก็บซุมื้อเด้พี่น้อง มื้อนั้นที่บ่าวหมีเก็บกับยายมาได้หลาย หน่วยขี้ลายแน่ หน่วยงามแน่ นี่ อันนี้มันกะบ่เกินมื้อเด้ ใหญ่ แตง นี่ แต่ว่าส่ำนี้ยังบ่ทันได้เก็บเด้พี่น้อง มื้ออื่น
เก็บแตงแต่เช้าพี่น้อง บ่ได้เช้าแล้ว บ่ทันตลาดดอก โอเค
ไปเลาะขาย
ไปเลาะเมือเลย
มื้อนี้นะวันอาทิตย์ วันตลาด ตลาดก็ลงแต่ตี 4 พุ้น 6 โมงก็เริ่มเลิกแล้ว ตื่นสายแน่ก็บ่ทัน แม่น้องเหมยน่ะสงสัยไปเอาไฟไปส่องเก็บบวบ ตื่นมาคือบ่เห็นแล้ว ไปขายแต่เดิกพุ้น ตลาดเพิ่นตลาดเช้า
สวยหน่อยหนึ่งเขาก็เลิกได้เลย บ้านเฮา
6 โมง 6 โมงกว่าเลิกแล้ว ไปบ่เหลือหยัง
ตลาดน้อยๆ ตลาดประจำบ้าน
ตลาดหมู่บ้าน แต่ว่ามื้อนี้ก็มีคนสั่งเนาะ FC บ่าวดาวสั่งห้าถุง ให้เอาไปให้บ่าวดาว กับเห็ดโลหนึ่ง เก็บได้จักถังล่ะ
โอ้ย เฮาก็ได้ถังหนึ่ง มื้อนี้ก็บ่หลาย มันก็ค่อยลดลงไปเรื่อยๆ มันตัวนี้มันของใหม่ มันจะเป็นก็ได้ มันบ่งามคือเก่า
ว่าบ่หลายบ่หลาย เก็บไปเก็บมา เต็มคือเก่า นี่ เป็นกระสอบพุ้นเด้
ที่ใส่มันนะมันตก บ่เห็นแล้วเลย แช่น้ำ
ขนาดเก็บซุมื้อบ่แล้ว เก็บบ่เบิดเด้พี่น้อง
ตอนแลงก็มีผู้มานั่นเนาะ ก็บ่ได้เอาคักเท่าไหร่ แล้วเขามาซื้อค่าสวนก็สิได้เก็บให้เขาอีก
โอ้ย ลองงองแงง
จะได้บ่งามเก็บ
แต่ว่าเขาก็มาซื้ออยู่เนาะ คนแถวบ้านเนี่ย บางเทื่อก็ช่วงค่ำๆมาเขาเจ้าก็มาซื้อ เนี่ยมันก็เป็นดกอยู่เนี่ย แต่ว่าหน่วยงามหน่วยขี้ร้าย
หน่วยมันไม่สวยจ้า
แต่ว่าซ้ำนี่ก็ยังบ่ได้เก็บเด้พี่น้อง ถ้าเขามาซื้อตอนแลงก็เก็บอยู่
น้อยใหญ่ก็ต้องเก็บ
ตื่นมาเพิ่นหดแล้วแต่เช้าพุ้น แต่ว่าฝั่งนั้นเริ่มอยากเบิดแล้ว แต่พอหมากปลายมันก็คอลอแค่แหละ หมากน้อยก็ยังเต็มอยู่เด้ บางมื้อก็ได้สี่ถังห้าถังเนาะ คือเก็บมื้อนั้นก็หลาย อันนี้สิได้ประมาณสองถังกว่า เก็บก็บ่ได้เก็บละเอียดดอก เพราะว่าเขาเจ้าก็ยังมาซื้ออยู่ในสวนอยู่ หน่วยปลายขี้ร้าย คอลอแค่แหละ แต่ว่าออกลูก ซ้ำนี่ก็ยังบ่ทันได้เก็บ มื้ออื่นเนาะ
โอ้ย เป็นแอว ได้ครึ่งถุงนี่ วางถาดไว้ เอาเดี๋ยวเบิด
ลูกใดที่มันขี้ร้ายก็ไว้กินเองพี่น้อง เจ้าของน่ะบ่เคยได้กินอันหน่วยงามๆ ดอก เออ
ไป ไปพี่น้อง ไป ไป ไปเบิ่ง สิได้จักถุงมื้อนี้
บ่หลายเด้ อันนี้นะบ่หลาย เพิ่นเก็บเข้าบ้านละถังหนึ่ง นี่แตงที่เพิ่นเก็บ มื้อนี้ก็ได้สองถังเนาะ สองถังกว่า หน่วยงามหน่วยขี้ร้ายพี่น้อง แต่ว่าเวลาใส่ถุงก็คะๆ กันไป แตงกวาสดๆ จากสวนนะจ๊ะ ขายดีทุกวัน เอา มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานติ
ไปอยู่ ไปสิเลาะมาเลย
ตื่นเช้ามาเพิ่นก็เก็บแตง ไปเลาะขายแล้วก็ไปเฮ็ดงานเลย
ขายบ่เบิดกับพุ้นละ เมือหม่องงานนี่ ปันกันกิน พี่น้องหลาย ก็เหลือดำละถุงสองถุงก็ได้ มันบ่ได้นั่น เลาะมาเลยซื่อ บ่ได้เลาะมันเบิด มื้อนั้นเอาเมืออันแม่ใหญ่ไปขาย 20 กว่าถุง คราวเดียวแล้วเราก็ได้
แต่ส่วนใหญ่นะ
บ้านเนาะ
เพิ่นเอาไปขายแต่ละมื้อก็เบิดเด้พี่น้อง บ่เหลือ ก่อนสิออกจากบ้านเจ้าของ หมู่บ้านเจ้าของนี่ก็ได้ขายไปหลายถุงแล้ว ได้มื้อละ 400 500 500 กว่าบาทเนาะ เก็บขายเรื่อยๆ แต่ว่าอยู่ในสวนเพิ่นนี่ก็มีคนมาซื้อซุมื้ออยู่ เทื่อละถุง สองถุง สามถุง คนแถวบ้านเนี่ย
มันใกล้ทางพี่น้อง กายไปกายมาเขาก็เลยแวะเห็นสวนหมากแตง
บางเทื่อเขาเจ้าขี่รถผ่าน เขาเจ้าฮู้ว่าขายแตง เขาเจ้าก็มาซื้อ
คนบ่อยู่ก็บ่ได้นั่นคือกัน ได้นำนะ
แต่ว่ามื้อนี้นะได้บ่หลายเนาะ ประมาณ 10
ลดลงไปเรื่อยๆ
ประมาณ 10 กว่าถุงนี่แหละ บ่ฮอด 20 ถุงซ้ำ ประมาณนั้น เดี๋ยวมาดูกัน ยายมาไปไหนสัก
ตลาด
เอา ยายมาเมือตลาด เมือไผ
ร้อยครับ สาว
หลังจากที่ล้างแล้ว เอามันนอนที่บ่
ค่ำขึ้นมา
ก็ใส่ถุงพี่น้อง แต่ว่าสิไปขายตลาดบ่ทันแล้ว ตลาดเขาแต่เช้า
ก็สิยัง นี่ บ่หลายไปได้ดอก
อ่ะ ลูกซ้ำนี่ ก็ใส่ประมาณห้าลูก สามลูก สี่ลูก ห้าลูก ปลูกก็กว่าสิได้ส่ำนี่ มันก็บ่แม่นง่ายเนาะ กว่าสิได้กิน บ่แม่นว่าปลูกถิ่มไว้ซื่อเด้ มันต้องดูแล ลูกใหญ่ๆ พอดีตำพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ มันอ่อนเด้ เห็นว่าใหญ่ๆ จังซี่ เพราะว่ามันเก็บซุมื้อเนาะ
มันมีใน
บางคนน่ะเขาเจ้าอยากกินที่แบบแก่ๆ แน่ ตำแซ่บ เขาเจ้าว่า อ่อนหลายมันบ่มีเม็ดมัน สี่ลูก ห้าลูก ถ้าหน่วยขี้ร้ายแน่ก็ใส่หกใส่เจ็ด ถ้าขี้ร้ายแฮงก็คือเอาไว้กินเอง หนึ่งลูก สองลูก สามลูก สี่ลูก หลายคนบอกว่า ทำไมไม่เอาไปวางขายตรงนู้น วางขายตรงนี้ ร้านตรงนู้นตรงนี้ ซุมื้อถ้าสิไปวางขายมันบ่ได้ขายพี่น้อง ต้องวิ่งหาลูกค้า บ่แม่นให้ลูกค้าวิ่งหา ถ้าวิ่งหาลูกค้าสิขายง่ายเนาะ เฮาไปเลาะขายจั่งซี้ เขาเห็นเขาเจ้าก็ซื้อ เดี๋ยวยายมา มาแล้ว ถ้าไปนั่งขายนั่นนานเบิด ถ้าไปเลาะน่ะแป๊บเดียว ได้อีหยังยายมา อย่าบอกนะไปตลาดซื้อหมากแตงอะ เอา ย่านว่าเห็นหมากแตงเขางามกว่าก็ไปซื้อหมากแตง คนขายหลายอยู่บ่ มันเป็นตลาดหมู่บ้านพี่น้อง ผู้ใดมีหยังก็เอาไปขาย บางมื้อ ตลาดทุกวันอาทิตย์ บางมื้อก็คนบ่หลาย บางมื้อก็คนมีของขายหลายก็เอาไปขาย เห็นแม่น้องเมยอยู่
เห็น
เพิ่นขายบวบบ่
แม่น
ยังบ่ทันเบิดบ่
กับหมากบวบนั่นถุงหนึ่งกับถุงมัน มันปลารวยนี่ มันปลารวยคนละใส่
อ๋อ นี่สวนอ้อย
เออ
แม่น้องเมยได้ไปขายตลาด มีหมากบวบกับมันต้น
ปลารวยนั่นทั้งลูกชิ้นแน่บ่ ขึ้นมาไปนะ
สุพ่อเฮ็ดแต่ห้อยเก็บ ไปเพิ่น อ้าว ว่าสิไปเก็บหมากบวบยายบุญ ผู้ใดมาเก็บหมากบวบ สงสัยแม่น้องเมย
ยังถุงหนึ่งบ่หมากบวบเพิ่นกะ
คันไปเลาะขายมันเบิดไวกว่า ถ้าสิวางตามร้านบ่ได้ขายเนาะ ยุคนี้ต้องวิ่งหาลูกค้า คือลุงเลิศแล้วจังซี่น่ะ แล้วก็สิเลาะเมือ ขายเลาะไปแล้วก็ไปเฮ็ดงานอยู่บ้าน สาม สี่ ห้า หกลูก ว่าใส่หลายๆ โลด บ่แม่นหมากแตงข่อยดอก ลดแลกแจกแถม อันนี้เนี่ยหกลูกนะจ๊ะ นี่ เฮ้ย บ่ทันออกจากบ้านก็ได้ขายแพงแล้ว เขาเจ้าจองไว้ห้าถุง
5 หรือ 10 เว้า 10
แม่นบ่
เจ้าเว้าเลยดิ
10 หรือห้า ห้าถุง
เจ้าของเขาว่า 10 บอกเขาว่าเช้านี่นะ
ห้า 100
ไม่ว่าเราว่า 10 เลยเนาะ
100 ก็ห้าถุงแล้ววะ
เออ
สามลูก สี่ลูก ห้าลูก แต่ว่าเพิ่นก็เก็บต่อเนื่อง เพราะว่ายายรุ่นน่ะมาแล้ว ยายรุ่นเพิ่นได้หยังไปขายซุมื้อเช้านี่ คือเห็นแล้วไปเก็บหมากบวบ ยายรุ่นก็สิมามีหมากบวบกับถั่วแหละไปขาย ตลาดเลิกแล้ว
แล้ว
สอง สาม สี่ ห้า เก็บตลอด เก็บต่อเนื่อง เพราะว่าปลูกซ้อนๆ ไว้อยู่ ปลูกหลายรุ่น สี่ ห้า ห้าพอบ่ มันทรงน้อยๆ แท้ แถมเป็นหยัง หก วันนี้จะได้กี่ร้อย ก็มันขี้ร้าย ขี้ร้ายเอาไว้แถม สาม สี่
จะใส่หาบอก
ห้า หก เจ็ดก็ใส่ไปโลด พุ้น ก็ใส่หกพุ้น
ก็หกนั่นแหละ แต่ว่าหาหรือหก ของมันอันนั้นเลยเนาะ
บักแตงนะ บักแตงปลูกเอง บ่ต้องย้านขาดทุนดอก บ่ได้รับผู้อื่นมา
โอ้ย เสียค่าไฟอย่างนี้ น้ำเปิดวุ่นๆ อยู่ ก็ต้องได้เสียค่าไฟนำแต่ว่า
ถุงละ 5 บาท 10 บาทก็ขายไปโลด คันรับเข้ามายังว่าย้านขาดทุน สาม สี่ ห้า พอบ่ บ่พอ ใส่อีกหก
มันบ่อยากงาม
ถุงละ 20 บาท ซื้อกินโลดพี่น้อง ผู้ใดขี้คร้านปลูกก็ซื้อกินโลด บ่ต้องปลูกให้มันเมื่อยดอก
หาหกหมาก
เดี๋ยวสิแย่งอาชีพยายมา
ให้สิแย่ง แย่งก็แย่งไปโลด
สอง สาม สี่ ห้า บ่พอ
ใช่อีกว่า
หก ปานนั้นเขาเจ้ามาตีว่ามัน แต่ละถุงมันคือซ้ำกันแท้ คือบ่เห็นมีถุงน้อยถุงใหญ่ขนาด
หาหกหมากแล้วซ้ำอย่างนั้นเนาะ
สิเอาซ้ำใด แต่ว่าบ่ได้ขายเป็นกิโล ขายเป็นลูก
สอง เอามาขอ
สาม สี่ ห้า ผู้ดีละถุงหนึ่งอะนะ สอง สี่ หกลูก อุ้ย นั่นเลย เอามาใส่อีก ตัวหน่วยสีงามๆ นะเลือกขึ้นมา ให้มันได้สองถุงเนี่ย เอาขึ้นมาให้เขาหลายๆ โลด มันหลายเขาก็ซื้อคือเก่าหั่นล่ะ
หลายก็ได้หมากน้อย มันบ่เป็นตาอันนั้นเลยเนาะ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใส่ มันได้หน่อยนั่นแหละ โอ้ย มันหลายเขาเจ้าก็ซื้อเก่าแล้วมันขี้ร้ายก็ดี เออ แต่ว่าเน้นปริมาณ นั่นน่ะ เขา อุ้ย ถุงนี้ได้ตั้งเจ็ดลูก เขาก็เอาได้ไปเห็นบ่ ถ้าลูกงามๆ ใหญ่ๆ ไปสี่ลูกห้าลูก เขาก็ โอ๊ย มันน้อย นี่ เจ็ดลูก เออ ใส่เข้าไปนะจ๊ะ
แปด เก้า 10 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 20 21
ได้ 21 ถุงนั่นเอง อุ้ย ข้อยคิดว่าบ่ฮอด แล้วได้เสยเลยพี่น้องนี่ ถุงละ 20 บาท ถามว่าใหญ่บ่ มันก็ใหญ่อยู่ สอง สี่ หก ลูกนะจ๊ะนี่ หกลูกนี่ดู สอง สี่ หก เอาอะไรมากมายนะจ๊ะ
มันบ่มีหมากแตงใหญ่เลยเจ้าคุ้มเห็นอะ
อันขี้ลายๆ เจ้าของเอาไว้กินเองพี่น้อง อันนี้มันขายบ่ได้ ขี้ลายเกิน คอลอแคแล เอาไว้กินเองนะจ๊ะ ส่วนหน่วยงามๆ นะเอาไปขายเนาะ นี่แหละแตงขายของยายมาวันนี้ได้ 21 ถุงนะจ๊ะ แต่ว่าเขาจองไปแล้วห้าถุงเนาะ นี่ เดี๋ยวลุงเรินสิเอาเลาะไปขาย ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง สู้ต่อไป ไปแล้ว สบายดี